สวัสดีครับ ผมอรรถสิทธิ์ทรัพย์อินนะครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอรรคิราห์ ทรัพย์อินค่ะ ชื่อคุณจูมค่ะ
เราขอต้อนรับสู่อรรคิราห์ฟาร์มปูนานะครับเป็นปูฟาร์มปูนาของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเริ่มแรกเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เราที่เรามาลงบ่อเนี่ยคือบ่อพ่อแม่พันธุ์ปู เราจะเห็นปูนาเนี่ยนะครับในธรรมชาติเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับวันนี้เรามาดูครับว่าการเลี้ยงปูเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้จักพันธุ์ปูก่อนนะครับอันนี้คือปู ปูตัวผู้นะครับ เดี๋ยวให้น้องคุณจับปูตัวเมียให้หน่อยครับ นะปูตัวผู้จะปิ้งจะเป็นรูปขวดนะครับ ตัว เนี่ย อ่าอันนี้คือปูตัว
ปูตัวเมียค่ะ
ปูตัวเมียครับนะครับปูตัวเมีย จะเป็นตัวยูคว่ำ นะครับ เนาะนะครับนี่เราเห็นตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับ นะครับการเลี้ยงปูนะครับมันจะต้องมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะครับเพื่อที่เขาจะทำการสืบพันธุ์นะครับอันนี้คือปูที่ตัวเต็มวัยแล้วนะครับอายุก็ประมาณสี่ สี่เดือนนะครับ สี่ถึงห้า เดือน นะครับตัวประมาณ สี่จุดห้า เซนขึ้นไปนะครับเราจะจับไว้ในบ่อนะครับก่อนอื่นที่เราจะเลี้ยงปูเราก็ต้องมีที่อยู่ให้เขาเนาะการทำบ่อและขณะนี้เราเรียกว่าบ่อปูน้ำใสนะครับ เป็นบ่อน้ำใส เราจะนำปูตัวผู้และปูตัวเมียเนี่ยมาใส่ไว้ด้วยกันเราจะไม่แยกเป็นบ่อละหนึ่งคู่นะครับเราจะจับให้อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับปูเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ หนึ่งบ่อเนี่ยหนึ่งตารางเมตรนะครับเราจะใช้ปูประมาณสี่สิบตัว นะครับในสำหรับฟาร์มเนาะถ้าเป็นมือใหม่เราก็ลดลงสักครึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อให้มีอัตราการรอดสูง นี่หลังจากที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ในบ่อเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้เลย ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะทำการไงกัดกันเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องต้องมีด้วยก็คือ ครับ กระเบื้อง นะครับกระเบื้องไว้ทำไมครับคุณจูม
เอาไว้ ไว้ที่สำหรับปูท้องค่ะ ไว้อยู่กระเบื้อง
อ่า ครับ ปูวัยรุ่นเขาก็จะแอบอยู่ข้างล่างนะครับส่วนปูท้องเขาก็จะอยู่ด้านบนนะครับเราก็จะจับ กระเบื้องไขว้กันนะครับไขว้กากบาท นะครับวางลงไปอย่างนี้นะครับในน้ำ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงครับผักครับผักชวานะฮะ ผักชวานะครับปูเขาก็จะเกาะอยู่เห็นไหมเป็นที่เกาะของเขาด้วยที่หลบภัยแล้วก็เป็นอาหารด้วย นะครับในบ่อเราควรมีเพื่อจำลองให้เหมือนธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าการที่จำลองให้เหมือนธรรมชาติปูจะมีสุขภาพที่ดีนะครับการที่ปูมีสุขภาพดีเนี่ยเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลย นะครับหนึ่งผสมพันธุ์เก่งนะครับผสมพันธุ์แล้วก็จะให้ลูกที่มีปริมาณที่เยอะ นะครับสิ่งสำคัญของฟาร์มเนี่ยก็คือว่าเราต้องการผลผลิตมากๆก็คือลูกปูเนาะ หลังจากที่เราใส่ปูไปแล้วเนี่ยครับน้ำนะครับระบบน้ำ น้ำที่ใช้นะครับก็ประมาณสิบห้าเซน นะครับ สิบห้าเซนน้ำสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยน้ำประปาน้ำบาดาลใช้ได้หมด นะครับน้ำบ่อน้ำคลองใช้ได้ปู ปูสามารถอยู่ได้หมดนะครับยกเว้นน้ำประเภทน้ำเป็นสนิมใช้ไม่ได้นะครับ น้ำคลอรีนจัดก็ใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากที่พ่อแม่พันธุ์อยู่ด้วยกันแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการผสมพันธุ์ปูจะผสมพันธุ์ประมาณสองชั่วโมงนะครับต่อครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะสังเกตว่าเวลาเขาจับคู่กันเนี่ย นะครับตัวเมียจะเป็นฝ่ายเลือกคู่นะครับตัวเมียเป็นฝ่ายเลือกคู่พอตัวเมียผสมพันธุ์กับตัวผู้แล้วประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเลิกจากกันตัวผู้ก็จะคอยเฝ้าตัวเมียอยู่ไม่ห่างนะครับเป็นบอดี้การ์ดไว้ นะครับหลังจากนั้นอีกประมาณ สี่สิบห้าวันในอากาศที่เหมาะสมนะครับเราก็จะได้ลูกได้ปูที่ท้องแล้วก็จะมีลูกนะครับเป็นบ่อด้านหลังนี่จะเป็นปูที่ท้องนะครับแล้วก็ก็จะได้ลูกปูนะครับบ่อด้านหลัง นะครับมีลูกปูพร้อมลงเดินพอเรามีลูกปูแล้วเราก็ต้องเอาลูกปูมาอนุบาลนะครับในบ่อด้านหลังนะครับตอนนี้อาหารลูกปูเราให้อาหารลูกปูให้อาหารอะไรมั่งครับคุณจูม
ให้เป็นอาหารเม็ด เม็ดของปูใหญ่บดค่ะ
อ่าเป็นของปูใหญ่บดแล้วก็มีส่วนผสมของอาหารอาหารเม็ดจมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่มันต้องมีโปรตีนแล้วก็แคลเซียมสูง นะครับเพราะว่าลูกปูใช้ในการลอกคราบนะครับจะเห็นว่าลูกปูจะโตไว แล้วก็แข็งแรงอัตราการรอดของลูกปูมันคือเป็นเงินของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับนี่คือเงินของของเกษตรกรนะครับถ้าลูกปูเหลือเยอะก็คือเงินเยอะนั่นเองนะครับ นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งของฟาร์มนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงในบ่อปูนแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลา สี่สิบห้า วัน พอเราอนุบาลแล้ว เราก็จะนำลูกปูส่วนหนึ่งนะครับ เอามาใส่ในบ่อ ด้านหลังนะครับ เราเรียกว่าบ่อผลิต นะครับ บ่อผลิตหรือ เรียกอีกอย่างว่าบ่อผลิตแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเป็นบ่อดินเลย ในบ่อนี้จุดพิเศษของเขาคือเขาจะมีผักเยอะเลยนะครับแล้วก็ระดับน้ำที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมากนะครับ เป็นสัตว์ที่ใช้น้ำน้อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน แล้วรอบบ่อเนี่ยเราจะล้อมกระเบื้องไว้เพื่อกันสารเคมีต่างๆ ไม่ให้เข้ามาสู่บ่อของเรา ซึ่งเป็นระบบปิดนะครับ เป็นปูปลอดภัยจากสารเคมีและยาฆ่าแมลงนะครับ ในบ่อนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ปูมาแล้ว เราจะเอาปูมาใส่ในบ่อนี้ จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน เราก็เริ่มทยอยจับได้แล้วนะครับ สองถึงสาม เดือนเนี่ยเราก็ได้เป็นไซส์ปูดอง ตามความต้องการของตลาดเลยไซส์ปูดองแล้วก็ไว้นั้นอีกประมาณสี่เดือนเราก็ได้ไซส์ที่มันเราสามารถจะแคะมันแกะอกได้ก็คือว่าไซส์ที่เราสามารถเอาไปรับประทานในไปต้มไปนึ่งไปแปรรูปต่างๆได้ขั้นตอนแปรรูปเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนแปรรูปกันเนาะช่วงนี้ร้อนแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นวิธีการเพาะเลี้ยงแล้วนะครับจนได้ผลผลิตปูแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยคือการนำปู ไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปนะครับซึ่งฟาร์มของเราเนี่ย จะเพาะเลี้ยงปูเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผลผลิตที่ได้นะครับนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์คร่าวๆที่เรามีก็คือมีอะไรบ้างครับคุณจูม
มีปูค่ะ
มีปูมีน้ำพริกปูนานะครับน้ำพริกเผาปูนาน้ำพริกปูนาปลาย่างนะครับและอีกสำคัญหนึ่งก็คือว่าเราสามารถทำเป็นขนมได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นขนมอะไรครับ
คุกกี้มันปูนาแล้วก็เค้กปูนาค่ะ
ครับผมมันมีคุกกี้มันปูนาด้วยนะครับ